ชาวบ้านโมระข่าพบเสือดำขณะออกกรีดยางกลางดึกข้างหมู่บ้าน ด้านกำนันนำลูกบ้านทำพิธีบวชป่า เชื่อเพราะสภาพป่าที่ชาวบ้านช่วยกันดูแลจนกลับมาสมบูรณ์ทำให้สัตว์ต่างๆ รวมทั้งเสือกลับมาหากินและอยู่อาศัย เตือนชาวบ้านห้ามยิง จากกรณีเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา ได้มีชาวบ้านแจ้งนายพุทธชาย หลวงวิเศษ กำนันตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ว่าพบรอยเท้าเสืออยู่บนถนนลำลองที่ชาวบ้านใช้ในการเดินทางจากบ้านเวียคดี ศูนย์พักพิงบ้านต้นยาง บ้านฮันล็อกฮานี เมียนมา ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่อุทยานได้เข้าไปทำการบันทึกภาพและวัดขนาดของรอยเท้า โดยเบื้องต้นพบว่าเป็นรอยเท้าเสือจริง ขนาดรอยเท้าวัดได้ 5 เซนติเมตร ต่อมาในเช้าวันที่ 18 มีนาคม 2566 ได้รับแจ้งจากนายทิวากร นวลวงศ์ อายุ 49 ปี เจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดน กองร้อยอส.สังขละบุรี และเพื่อนอีก 2 คน ได้ยินเสียงร้องช่วงเช้าวันที่ 18 มีนาคม ขณะจอดรถเพื่อปัสสาวะข้างทาง สายบ้านเวียคดี ศูนย์พักพิงบ้านต้นยาง บริเวณป้ายอุทยาน แนวกันไฟชุมชน ซึ่งห่างจากบ้านโมระข่าเพียง 1 กิโลเมตรเศษ ห่างจากหน่วยพิทักษ์อุทยาน 4 กิโลเมตร เมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2566 นายเจริญใจชน หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิลงพื้นที่ตรวจสอบรอยเท้าเสือที่มีชาวบ้านพบ และได้ยินเสียงร้อง ในพื้นที่บ้านโมระข่าเบื้องต้นยืนยันเป็นรอยเท้าเสือ แต่ยังไม่สามารถระบุชนิด แต่ได้กำชับเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังชาวบ้านและติดตามเสือ ไม่ให้โดนทำร้าย พร้อมประสานผู้นำศูนย์พักพิงบ้านต้นยาง เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ทราบและขอความร่วมมือในการแจ้งข้อมูลหากพบและประกาศห้ามไม่ให้ใครทำร้าย เนื่องจากเสือเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง หากใครทำร้าย จะมีความผิดและต้องถูกดำเนินตามกฎหมาย ล่าสุดวันนี้มีชาวบ้านบ้านโมระข่าซึ่งทราบชื่อต่อมาคือ นายชาวินไม่มีนามสกุลอายุ 46 ปี อาชีพเกษตรกรสวนยาง อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 42 หมู่ที่ 5 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี โดยนายชาวินเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ช่วงเวลา 2 นาฬิกาของคืนวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมา ขณะที่ตนเองกำลังกรีดยางในสวน ซึ่งอยู่ในหมู่บ้าน ด้านหน้าสวนยางติดถนน ด้านหลังติดป่า ขณะที่ตนเองกำลังนั่งสูบบุหรี่ ได้ยินเสียงเดินของสิ่งมีชีวิต จึงได้ใช้ไฟฉายที่ใช้กรีดยางส่องหา จนได้พบเสือดำขนาดใหญ่สูงประมาณ 90-100 เซนติเมตร ลำตัวสีดำห่างจากตนประมาณ 40-50 เมตร โดยเสือดำตัวดังกล่าวยืนอยู่กับที่ประมาณ 10 กว่านาทีก่อนจะเดินหายเข้าไปในป่า ด้านนายพุทธชายหลวงวิเศษกำนันตำบลหนองลูเปิดเผยกับผู้สื่อข่าว ขณะนำชาวบ้านบ้านเวียคดี บ้านช่องลุ บ้านห้วยมาลัย บ้านโมระข่า และจิตอาสากว่า 100 คน ร่วมพิธีบวชป่า ร่วมกับคณะสงฆ์จากวัดโมระข่าและวัดเวียคดี เจ้าหน้าที่อุทยานทองผาภูมิ ทหารพราน พร้อมภาคีเครือข่ายที่ทำงานด้านอนุรักษ์ป่า โดยวันนี้ได้นำผ้าอาบน้ำฝนที่พระสงฆ์นำมามอบให้ทำการห่มต้นไม้ให้เสมือนการบวชให้กับต้นไม้ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกุศโลบายในการอนุรักษ์ต้นไม้เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกตัดโค่น โดยระหว่างพิธีบวชป่าได้มีการประกอบพิธีทางศาสนาพุทธและคริสต์ โดยนายพุทธชายหลวงวิเศษเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า หลายปีที่ผ่านมาเราช่วยกันร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานทองผาภูมิ ภาคีเครือข่าย ชาวบ้านดูแลป่า ปลูกป่า ป้องกันไฟป่า จนทำให้ป่าในพื้นที่กลับมาอุดมสมบูรณ์ จนทำให้จำนวนสัตว์ป่าเพิ่มขึ้น สัตว์บางชนิดที่เคยหายไปก็เริ่มปรากฏร่องรอยให้เห็นเช่น กวาง กระทิง ล่าสุดคือเสือตามที่เป็นข่าว หลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบรอยเท้าเสือและพบเสือ ตนจึงได้ประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือชาวบ้าน ไม่ให้เข้าป่าหาอาหารเพียงลำพัง โดยเฉพาะเด็กและผู้หญิง หากจำเป็นต้องไปให้ไปเป็นหมู่คณะ เพื่อป้องกันอันตราย นอกจากนั้นหากมีใครพบร่องรอยหรือตัวเสือ ให้แจ้งเจ้าหน้าที่อุทยาน หรือตนเองให้ทราบ พร้อมขอความร่วมมือชาวบ้านทุกคน ห้ามทำร้ายเสือเด็ดขาด ขณะนี้นอกจากในพื้นที่ป่าบ้านเวียคดีและโมระขาแล้ว มีชาวบ้านห้วยกบที่มีพื้นที่ป่าติดกัน แจ้งว่าพบรอยเท้าเสือขณะที่เข้าไปหาของป่าอีกด้วย
ครับอันดับแรกก็ได้เตือนชาวบ้านครับเรื่อง <coughs> ความปลอดภัยต่างๆเพราะว่าพื้นที่บริเวณนี้พวกเราก็ได้มาเก็บ ฟืนเก็บผักเพื่อยังชีพกันนะครับได้เตือนให้ <coughs> เด็กๆและแม่บ้านต่างๆให้ระมัดระวัง อันตรายจากสัตว์ป่าด้วยนะครับ เพราะว่า เรามีความรู้สึกดีใจที่เขากลับมาให้เราได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า น่าจะเกิดจากสภาพที่ป่าของเราไม่ถูกไฟไหม้ครับ
ในส่วนของการป้องกันไม่ให้เสือเองโดนทำร้ายเนี่ยเราได้คุยกับชาวบ้านยังไงบ้างครับ
ครับเพราะว่าโดยเฉพาะนะครับเด็กและผู้หญิงนะครับไม่ให้เข้าป่าโดยลำพังนะครับถ้าเข้ามาก็ให้เข้ากับผู้ใหญ่ครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับเข้ามาเป็นลักษณะเหมือนว่าไปในกลางวันกลางคืนก็ไม่ให้ออกมานะครับ